สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ Hanmer Springs นะคะ นี่ดูบรรยากาศรอบๆ นี่ บ่หนาวค่ะ <laughs> บ่หนาวปานใดแต่บางสูเท่าก่อน หนาวอยู่เด้อ เดี๋ยวเราจะไปเดินเล่นในเมืองกันนะคะ ว่าหนาวเลยแต่ควันออกปาก <laughs> ฝนตกนะ รินรินโปรยๆทั้งวันค่ะตั้งแต่วันที่เราเดินทางมาแล้วนะคะจากเกาะเหนือ แล้วก็ลงมาฝนยังไม่หยุดตกเลยค่ะ มีเมื่อวานหยุดตกแป๊บนึงที่เรามาถึง จากฮาร์เดนถึงที่นี่ Hanmer Springs นะคะ ประมาณ ห้าสิบเค นะ ประมาณนี้นะคะ นี่จะเป็นที่เขาขายของเยอะๆแล้วนะ นี่พวกนี้ก็จะเป็น tourist group เหมือนกันค่ะ นะ นี่จะอืม they do pie ตรงนี้นะ เหมือน homemade thing นี่ ก็จะมีร้านอาหารนะคะ มี shop มีร้านอาหาร มี fish and chip เยอะแยะเลย It's not cold, but my <laughs> but this one, no, not drink yet. Yeah, yeah, this cafe. Uh, but this one, but this one like cafe.
Yeah, the two of them are both coffee shops.
Oh, okay. Yep. You want to give me that? <laughs> เป็นรอบๆเมืองค่ะ No, the same place yesterday. Yes, the supermarket. No, we get in here. And yeah, you park that way. แล้วเหมือนซอยเข้าไปด้วยเนาะ The Chinese restaurant here. ร้านอาหารจีนค่ะ แสดงว่าร้านอาหารไทยก็ต้องอยู่ใกล้ๆกันนี่แหละ <laughs> It's for selling thing วะ
Yeah.
อืม
Well, I saw your sister would have good if you set up a shop like that.
อันนี้เป็น ร้านอะ ซาวากิ What what is one? What country? It's Kebab Greece?
Ah, Turkish, sorry.
Turkey? รถเช่าจักรยาน รถถีบ Mabo Mabo Cafe.
Huh?
What they have in there? Restaurant and bar.
Yeah, there could be a cafe down here too.
I have a look.
Should we go down that one?
You go look.
What happened?
Go look.
Might be open.
We just go look thing. They open? They have seat inside? The look is nice. When you sit?
Yeah, we go to
They go in there. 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 By the door. Oh, they have outside seat too, but they wet. They are wet. They wet.
Oh, that's okay.
Where to get in? <laughs>
But here.
What is this? Just like a lemon.
Yes. Get in, get in.
There we go.
Here we sit. They sit here.
Grab a seat here.
They sit here. There. Take your shirt down. Yes, now. เรามานั่งอยู่ที่คาเฟ่แล้วฝนตกหนาวด้วย เย็นหมดแล้วนะคะไปกินข้าวคุกอีกหน่อยยาวหนาวจังเลยหนาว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 
You buy new newspaper.
เรากำลังจะเดินไปดูบ้านเช่านะคะ เราจะอยู่ที่นี่สองอาทิตย์นะคะ รอบ้านที่ฮาร์เดนเสร็จสองอาทิตย์นะคะ เราถึงจะย้ายไปอยู่บ้านที่ฮาร์เดนแล้วก็ทำงานที่นั่นนะ เราก็เลยมาเช่าแถวๆนี้อยู่อ่ะสองอาทิตย์เป็นการ holiday นะไม่หนาวเลยค่ะ <laughs> นี่ยังไม่ถึงหน้าหนาวแค่ฝนตกแต่มันหนาวอะหนาวมากเลย น่าจะเป็นที่นี่อ่ะ
นี่คือบ้านเช่าที่เราเช่าอยู่ค่ะ นี่ สองห้องนอนนะคะ สี่ร้อยยี่สิบ เหรียญค่ะต่ออาทิตย์ เราจะอยู่ที่นี่สองอาทิตย์นะคะ นี่เบสิกค่ะ <coughs> เป็นหวัดแล้วนะคะ เสียงไม่ค่อยมี ก็มีห้องครัวห้องน้ำครบอะเฟอร์นิเจอร์ครบนะ อยู่ที่นี่ค่ะ สบายหน่อย สี่ร้อยยี่สิบ เหรียญนะคะต่ออาทิตย์ก็ ไม่แพงค่ะ พออยู่ได้เนาะ เท่ากับราคา บ้านเช่าค่ะ นี่ ทั่วไปเลย เบสิกมาก โอเค ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ แล้วมาพบกันใหม่คลิปหน้าเด้อ สวัสดีค่ะ